มะนาวของเราออกดอกเต็มต้นเลยค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาดูดอกมะนาวกันค่ะ ช่วงนี้มะนาวก็จะราคาแพงหน่อย เพราะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว มะนาวจะไม่ค่อยออกดอกไม่ค่อยติดผล แต่ที่นี่บ้านเรามะนาวเต็มต้นเลยค่ะ ออกดอกทุกช่วงทุกเวลาทุกฤดูกาลมะนาวไม่เคยขาดต้น มีทั้งดอกทั้งผลเต็มต้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มจี๊ดใบด่างของเราก็ติดลูกเต็มต้นเลยค่ะทุกคน ส้มจี๊ดใบด่างลูกดกมากๆเลยค่ะ พามาดูมะม่วงกันค่ะ มะม่วงก็แทงช่อดอกขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน มะม่วงต้นยังเล็กอยู่ โอ้โห ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ แม่แมวพาปลูกพาทำสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำปุ๋ยสูตรบำรุงต้น ช่วยเร่งการออกดอกติดผล ซึ่งปุ๋ยสูตรนี้ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะกรูดมะนาวมะม่วงมะเขือหรือจะเป็นพริก ส่วนประกอบสูตรนี้ก็จะมี ขี้เถ้าถ่าน น้ำเปล่า ผงชูรสและไข่ไก่1ฟองค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน อันดับแรกเราจะใช้น้ำเปล่าในปริมาณ 10 ลิตรค่ะ แล้วจะใส่ขี้เถ้าลงไปประมาณ 3-5 กำมือค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆคนให้เข้ากันค่ะ จนขี้เถ้าละลาย ในขี้เถ้าจะมีสารปะปนอยู่หลายชนิด อาทิเช่นโพแทสเซียม แคลเซียม ปะปนอยู่ในขี้เถ้า ซึ่งขี้เถ้ามีความเป็นด่างช่วยบำรุงดินบำรุงต้นไม้ช่วยขับไล่แมลงด้วยค่ะ จากนั้นเราจะมาตอกไข่ และตีไข่จนเข้ากันค่ะ เราจะใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยค่ะ ซึ่งในไข่ไก่จะมีโปรตีนช่วยบำรุงพืชอยู่แล้ว ส่วนเปลือกไข่ก็จะมีสารแคลเซียมช่วยกำจัดมดและแมลงที่จะมากินรากพืชเราค่ะ และมีส่วนประกอบช่วยในการบำรุงดินด้วยค่ะ เราจะตีจนไข่ ขาวและไข่แดงเข้ากันดีค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่ผงชูรสลงไป ในปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะคนจนผงชูรสละลายค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำไข่และผงชูรสที่เราเตรียมไว้ในขันใส่ลงไปในน้ำขี้เถ้าได้เลยค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ แล้วเราจะไปราดรดลงบริเวณโคนต้นพืชของเรากันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนี้จะไปช่วย บำรุงกระตุ้นให้รากของมะนาวแตกรากได้ดีและช่วยบำรุง ในการเร่งดอกออกผลของมะนาวเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปราด ตรงโคนต้นกันเลยค่ะ เราจะใช้ในปริมาณ 2-3 ขันต่อต้นค่ะ เพื่อช่วยเร่งการออกดอก มะนาวในช่วงฤดูแล้งค่ะทุกคน เราจะได้มีมะนาวไว้กิน และที่เหลือเราจะได้นำไปขายเป็นรายได้เสริมของเราอีกด้วยค่ะทุกคน ต้นเล็กก็สามารถใส่ได้ค่ะ เพียงเราลดปริมาณของน้ำขี้เถ้าลงไป เล็กน้อย มาใส่ต้นมะม่วงของเรากันค่ะ เราบำรุงไปแล้วต้นมะนาวของเราก็ออกดอกให้เราเชยชมแล้วค่ะทุกคน มะนาวช่อใหญ่ๆ ลูกดกเต็มต้นเลยค่ะ ความสุขของคนปลูกก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคน บำรุงอย่างไรให้พืชของเรางามและติดผลดกค่ะ ฝากเพื่อนๆที่มาชมคลิปนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แมวด้วยนะคะ และวันนี้แม่แมวก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ